ในหน้าแล้งกลางป่าดงดิบ แอ่งน้ำเล็กๆก็มีความหมายที่ยิ่งใหญ่เสมอ นกหลายชนิดรู้ดีว่าน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตและหาได้ยากยามนี้ เหมือนนัดหมาย พวกมันต่างมุ่งกันมาที่โอเอซิสแห่งนี้กันอย่างไม่ขาดสาย พวกมันรู้ระเบียบการใช้แอ่งน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัด ใครมาก่อนก็ใช้ก่อน พวกที่มาทีหลังก็รอเวลาด้วยการหากินไปแถวนั้น ด้วยวิธีการแบบนี้ พวกมันก็ได้ใช้แอ่งน้ำครบทุกตัว ถึงแม้จะต่างชนิดกันก็ตาม ธรรมชาติมีวิถีทางของมันเองเสมอ